สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้นะครับ น้าแดนจะมาพามาชม ไม้ประดับนะครับ ที่เคยทำรายได้ เป็นอย่างดีให้กับไร่พฤกษานะครับ นี่นะครับก็จะมีไม้ด่างไม้ประดับบอนสีนี่นะครับ หลังจากผ่านความแห้งแล้งไปนะครับ ก็เริ่ม จะฟื้นตัวขึ้นมานะครับ นี่นะครับที่ยังเหลือตกค้างอยู่ นะครับ ก็จะพาท่านผู้ชมมาชม ไม้ประดับไม้ด่าง ไม้ พวกบอนสีนะครับ ไม้พวกนี้ก็จะสร้างรายได้ให้กับสวนเป็นอย่างดีในประมาณปีหกสามนะครับ ก็จะทำรายได้สูงสุดของสวนเลยนะครับ ทำรายได้สูงสุดมากกว่าผลไม้ ที่มีอยู่ในสวนนะครับ อย่างต้นนี้นะครับมักกวานรังสรรค์เนี่ย ในช่วงนั้นถ้าขนาดนี้ก็ประมาณ หกพัน นะครับ แต่ว่าต้นนี้ไม่ได้ขาย เก็บไว้ ต้นหนึ่งนะครับ แล้วก็มาขยายพันธุ์นี่นะครับ ผ่าหัวออกมา อันนี้เป็นโรงเพาะชำนะครับ เลี้ยงบอนที่มีขนาดเล็ก แต่ตอนนี้ก็โต โตแล้วแต่ช่วงนี้ราคาไม่ดีนะครับ ราคาไม่ดี ก็เลยยังไม่ได้ขายนะครับ ก็ยังเหลืออยู่เยอะ อันนี้ก็จะเป็นบอนเก่านะครับ นางไหมมักกวานรังสรรค์ แล้วก็อีกหลายบอนที่จำชื่อได้มั่งจำไม่ได้มั่งนะครับ ในช่วงนี้ เพราะว่าช่วงนี้จะไม่ได้ขาย ก็จะพักฟื้นไว้ก่อนขยายพันธุ์ไว้รอ รอโอกาสนะครับ ในวันข้างหน้าเผื่อ จะกลับมาอีกนะครับ อันนี้ก็เป็นต้นไม้ที่ซื้อมาใหม่ น้อยหน่า มาจากต่างแดนนะครับ ใบไม่เหมือนน้อยหน่านะครับ แต่ลูกเหมือน อันนี้ก็จะเป็น สาคูด่างนะครับ อันนี้รู้สึกว่าจะโดนแดดนะครับ เผา เมื่อปีหกสามจะมี ราคาอยู่ที่ประมาณสี่ห้าร้อยนะครับ ต่อต้นนะครับ ต่อต้นแต่ช่วงนี้ก็ราคาตกลงไป อย่างนี้นะครับ ก็ราคาอยู่ สามสี่ร้อย แต่ปัจจุบันเหลือห้าสิบบาทนะครับ ก็ยังพอขายได้อยู่ ต้นละห้าสิบ อันนี้จะเป็นกล้วยพัดนะครับ กล้วยพัดที่ ยังเหลืออยู่ก็ขยายพันธุ์ กล้วยพัดเตี้ยด่าง นี่นะครับ ก็ปล่อยชำรุดทรุดโทรมนะครับ เนื่องจากราคาไม่ดีก็เลยเน้นไปทางสวน จะมากกว่านะครับ เพราะว่าทางสวนเนี่ย กิ่งทาบกิ่งตอนนี่ยังพอ พอขายได้อยู่ นะครับ นอกจากผลผลิต ก็ยังขายได้อยู่ วันนี้ก็เลยพาท่านผู้ชมมาชมนะครับ โรง โรงเพาะชำนะครับ ก็ยังมีไม้ด่างไม้ประดับบอนสี ที่ยังหลงเหลืออยู่นะครับ ก็เลยเอามาฝากท่านผู้ชม คลิปนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ